บุญวันนี้ทุกคนก็อยากมาหาความสุขนะ เพราะว่าเราทุกคนต่างก็มีความทุกข์ หลายคนไม่รู้จักความทุกข์ด้วยซ้ำไปว่าความทุกข์คืออะไร แต่แท้ที่จริงเนี่ยเรามีทุกข์กันอยู่ตลอดเวลา เพราะความทุกข์ก็คือความเปลี่ยนแปลงนะ มันอะไรก็ตามที่เปลี่ยนแปลงมันเป็นความทุกข์หมดเลย ทุกข์ทางกาย ทุกข์ทางใจ เหมือนกับเราหิวข้าวหิวน้ำนี่ก็ทุกข์ทางกาย ส่วนทุกข์ทางใจก็คือเรื่องความคิด เราคิดถึงเรื่องอดีตอนาคต คิดอยากร่ำอยากรวย คิดอยู่ตลอดเวลา มันก็เป็นความทุกข์นะ ความทุกข์ทางด้านร่างกายเราแก้ไม่ได้ เพราะมันเกิดแก่เจ็บตาย แต่ใครทุกคนก็ต้องแก่ต้องเจ็บต้องตาย แต่ไม่มีใครรอดพ้นนะ แต่ทางใจนะ เราแก้ได้ เพราะอย่าลืมว่าร่างกายเรานี้เมื่อแตกสลายตายไปแล้ว นะ จิตใจมันไม่ได้ตายด้วยนะ มันไปหาที่เกิดใหม่ เพราะฉะนั้นเราต้องรู้จักบุญกุศลอันนี้ เพราะเมื่อเราตายไปแล้วเนี่ย บุญกุศลอันนี้จะพาเราไปเกิดใหม่ เราไม่อยากเกิดเป็นคนทุกข์คนยาก เราไม่อยากเกิดเป็นพิกลพิการนะ เราก็ต้องทำบุญกุศลไว้ นะ เราอยู่เมืองไทยอุตส่าห์มาจนถึงประเทศอังกฤษ เพื่อของคนก็มาหางานทำมาหาเงินมาหาครอบครัวอะไรเงี้ย นั่นก็เพื่อคือเพื่อมาหาความสุขนะ ในเมื่อเราได้มีความสุขแล้ว เราก็รู้จักรักษามันไว้ รู้จักทำบุญ นะ อย่างน้อยๆเราก็อย่าไปเบียดเบียนตัวเอง อย่าไปเบียดเบียนคนอื่นนะ เมื่อก่อนหลวงตาไปทำบุญที่บ้านเขา มี นะผู้หญิงคนหนึ่งมาทำงาน แล้วก็กินแต่เหล้า หลวงตาเห็นแล้วก็สลดสังเวชเนาะ ก็จะได้มาที่อังกฤษนะ บางทีก็คุยกับ โยมมา มาก็ยากแล้วนะ ได้การได้งานทำแล้ว แทนที่จะรู้จักรักษาเนื้อรักษาตัว ก็ยังไปกินแต่เหล้านะ แล้วเหล้าเนี่ยมันเบียดเบียนตัวเองนะ มันเบียดเบียนคนอื่นด้วยนะ มันไม่ต้องไปพูดถึงศีลแล้ว ความทุกข์มันมากมายมหาศาลแล้ว ลำบากทางร่างกายแล้ว เพราะฉะนั้นการที่เรามาได้ทำบุญมาเจอกัน มันก็เป็นบุญเป็นกุศล มหาศาลแล้วนะ บุญในส่วนนี้นอกจากทางร่างกายแล้ว ก็ขอให้ทำบุญทางด้านจิตใจด้วย เพราะเราดูแลร่างกายเราเรากินอาหารกินยารักษาโรคทำให้ร่างกายเราสมบูรณ์สวยงาม แต่ด้านจิตใจล่ะ เราได้ทำอะไรให้เขาไหม อย่างน้อยๆเราทำให้ความสงบเกิดขึ้นไหม ถ้าทำความสงบเกิดขึ้นไม่ได้ ร่างกายก็จะทรุดโทรมตามจิตใจนะ ถ้าจิตใจเราดี ร่างกายเราก็จะดีด้วยนะ เพราะฉะนั้นก็ทำ meditation กันนะ ทำสมาธิกัน สมาธิไม่ได้หมายความว่าต้องนั่งหลับหูหลับตาหรอก อยู่ที่ไหนก็ได้ แต่มีความรู้สึกรู้สติระลึกตัวอยู่เสมอ ว่าตอนนี้เราทำอะไร ความคิดที่มันเกิดขึ้นน่ะแล้วเรารู้ทันความคิดน่ะเป็นสตินะ พยายามรู้เท่าทันมันอย่าให้มันมีความรักโลภโกรธหลงนะมันจะเกิดความทุกข์นะ เรา ใช้ชีวิต อย่างปกติเราก็จะเกิดความสุขนะ วันนี้มาเราก็ได้เห็นญาติโยมชาวไทยเรา ทุกผู้ทุกคนหน้าตายิ้มแย้มแจ่มใสหลวงตาก็อนุโมทนาสาธุบุญกุศลอันนี้ด้วย นะ ท้ายที่นี่ก็ขอให้ทุกคนมีความสุขความเจริญนะ อย่าได้เจ็บอย่าได้ไข้นะ รักษาสุขภาพร่างกายดูแลบิดามารดาเราดูแลญาติสนิทมิตรสหายครอบครัวของเราให้มีความสุขอย่าได้เบียดเบียนซึ่งกันและกันนะอนุโมทนาสาธุบุญกับทุกท่านทุกคนนะสา
สา
ธุนะสาธุนะ